สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์ครับและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวังน้อยเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายแพทย์สุนทรโรจน์สุริยาวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังน้อยเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาประกอบด้วยอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์จำนวน ห้า ชุด ชุด พี พี อี จำนวน สามร้อย ชุด หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน ห้าร้อย ชิ้น ซึ่งได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า จัดซื้อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดด้วยทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์จะช่วยป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงสูงที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นเวลานานขณะทำการผ่าตัด ซึ่งชุด พี เอ พี อาร์ เป็นชุดอุปกรณ์พัดลมกรองอนุภาคระดับสูงที่จะต่อเข้ากับชุดคลุมศีรษะแล้วก็ทำให้ภายในชุดคลุมศีรษะจะมีแรงดันอากาศมากกว่าภายนอกจะช่วยป้องกันเชื้อโรคและเชื้อไวรัสจากภายนอกสามารถป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดีการได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีต่อบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตลอดจนประชาชนที่มารับการรักษาอย่างหาที่สุดมิได้